สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้ามารับรถนะคะ วันนี้มารับรถรุ่นอะไรคะ
เอ่อ ISUZU D-MAX ครับ
ค่ะ คุณลูกค้าคะ จัดเอกสารยุ่งยากไหมคะในการออกรถ
ไม่เลยครับ
ง่ายมากใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลยครับ
ค่ะ ขอให้คุณลูกค้านะคะ ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังมองหารถมือสองมาใช้งานหน่อยค่ะ
ครับผมอ่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะออกรถเนาะมือสองเนาะ
จ้ะ
อ่าเชิญที่ Perfect Car ได้เลยนะครับ
ค่ะ
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็รับประกันการันตีออกรถ หนึ่งพัน บาท ชัวร์ครับที่นี่ชัวร์พนักงานบริการดีมากครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ขอขอบคุณพี่นุชด้วยนะคะ ที่วันนี้มารับรถกับทาง
ขอบคุณครับ
Perfect Car ค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ ติดต่อเข้ามาหาฝนได้เลย ร้านอยู่ลาซาน แปดสิบเจ็ด เขตบางนากรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ